Uh huh ช้นช,ชัช่นเวลานี้ามันเนแสงไหมเห็นแสงไครับมันก็ลงแล้วมนกลงแล้วมันกำลังแล้วไดีดีถ่ายนิ่ๆดถ่ายแลก็ถ่ายนั่งรอถ่ายก่นมาเลยนี่นตัดคลิปตัดคลิปมาแล้มาแล้วเจะมานะคตอนนี้ไ่ถึงนิ่่

ยืนเลยยืนเลยยืนยืนถ่ายเลยยวน่ายเลยรุดไฟมาเล้รี่วเสื้ถ่ายอยู่นี่พี่ได้ยนะทางนี้งันโกลงกันพันนี้าต่ลยโมยตายอันเออมอเล้ร็วทางนี้แหละ ขอนงจากาบอกาหาตรวจสอบสิ่องให้ัดาค่ะให้เปนทีบ่เรียบร้อยรถจักรยานตกรนต้นนขงนู้นต่อห้ชิงน้ำเยี่ยวเลยชิงน้ำเยี่ยวแม่ดาตันเอาขาทางนู้นมาชิงน้ำเยี่ยว